ตัวเช่นเคยครับคลิปนี้ EP นี้นะครับ เราจะมาต่อนะคีย์ E flat สเกล E flat major นะครับใน3ตำแหน่งนะครับก่อนอื่นนะครับคือตัวก็จะทำเช่นเคยครับ mark คือตำแหน่งก่อน E flat คือตรงนี้นะ นะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งที่2ครับตรงนี้ครับ นะครับหรือว่าคอร์ด E flat ตรงนี้นั่นเอง ตำแหน่งที่3ครับคือตรงนี้ครับ ตำแหน่งสายที่6เนาะ นะครับทีนี้พอได้แล้วนะครับตัวก็จะมาฝึกทีละตำแหน่งเนาะโดยใช้หลักการนะครับตำแหน่งแรกคือตรงนี้นะครับ เราให้ครบ8นะ นะครับให้จำง่ายๆคือให้มองเป็นลักษณะรูปแบบของคอร์ดเนาะ นะครับหรือว่าจะมองแบบนี้ก็ได้ นี่ก็คอร์ด E flat เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นคอร์ดเหมือนกัน ตัวนี้เป็นคอร์ดเหมือนกันตำแหน่งที่2ครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ ต่อไปนะครับเรากดนะครับ double ลงมานะครับ ที่ E flat ป้าย ตัวทีนะครับ ตัวลืมเคลียร์เก่าอันนั้นใหม่3 E flat ป้าย3 4 6 3นะครับ เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นะครับแต่ละเวอร์ชันแต่ละตำแหน่งนะครับมันก็จะมีคอร์ดนะเขาเรียกว่า root ในคอร์ดนะเช่นตรงนี้ ตัวก็เอาฟอร์มนี้เป็นหลักฟอร์ม E flat ตรงนี้นะครับเวลาเราฝึกไล่เนาะ แล้วก็อันที่2ครับฟอร์มนี้ครับ ฟอร์ม3ครับ นะครับในการฝึกเนาะสำหรับคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้ากันครับ